มาแล้วไปอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นหึงแหละ
อืม
แม่ก็ขึ้นฮอดก็ถึง
อยากให้มาแม่แม่เฒ่า
ให้มา
เออ
เฒ่าแล้ว
เฒ่าเลย
ย่านบ่เห็นลูกเห็นเต้า
เออโดยโดย
มาพอให้เห็นหน้าเห็นตาก็เอาได้ตายก็ได้
โดยโดยนี่พี่น้องรูปเพิ่นเนาะนี่
ขอบอกให้แน่ผู้ใดเห็นก็ได้
ชื่อ เออ ถ้าคลิปนี้เฮาลงไปแหละรบกวน เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะรบกวนแบบว่าแชร์ให้แหน่พี่น้องแบบว่า คือแบบว่าอยากให้แม่เฒ่านี่แบบ
อยากให้ลูกมา
อยากให้ลูกอยากให้ลูกมาแล้วก็อยากให้ลูกชายเราเห็นเนาะบางทีเว้าให้บ่ได้บังเอิญแบบว่าลูกชายทำงานอยู่แบบ หรือว่าหมู่คู่เปิดอาจจะเออ
มองได้แก้ใดก็ได้ใช่ไหม
เปิดเห็นอาจจะแบบว่าเห็นหั้นนะเราก็เลยแบบว่าอยากให้เฮามาลงลงใน YouTube ให้เนาะ
สู่อยู่บ้านเฮาสื่อคาน
เออสื่อค้านสื่ออยู่บ้าน
อันสื่อเขาไปอยู่พุ่นเขาว่าห้องเราเตี้ย
เตี้ยบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวพี่น้องมื้อนี้แม่เฒ่ามีเฒ่าเพื่อนนี่พี่น้องข้างหลังเฮานี่ เพื่อนใกล้กันแหละพี่น้องเราให้มาสัมภาษณ์เราเนาะปกติแล้วเฮาก็สิไปขอสัมภาษณ์คนอื่น แต่ว่าคลิปนี้ เราอยากให้ มาสัมภาษณ์เราเนาะเพราะว่าคือเราตามหาลูกชายที่แบบว่า ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะหลายปีแหละพี่น้องบ่ส่งข่าวส่งข่าวมาเลยเนาะ แบบว่าเราคิดฮอดแล้วก็เราก็อยากรู้ว่าลูกเป็นจั่งใดอยู่ที่ประเทศไทยอยู่จั่งใดกินจั่งใดยังมีชีวิตอยู่บ่หรือจั่งใดเนาะซึ่งเราก็บ่ส่งข่าวส่งข่าวมาทั้งที่ลูกหลานก็ หลิ้นเฟซหลิ้นหยังเต็มอยู่แล้วก็บ่ส่งข่าวส่งข่าวมาพี่น้องถามคนในหมู่บ้านคนที่ไปไอ้ประเทศไทยเนาะในหมู่บ้านเฮานี่ก็ไปประเทศไทยหลายพี่น้องก็ถามไผก็ว่าบ่บ่ฮู้บ่เห็นบ่ยินข่าวยินข่าวเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยอยากลองแบบว่า ลองลง YouTube บางทีอาจจะแบบว่า เราอาจจะแบบบังเอิญมาเจอมาเห็นเนาะ ก็ช่องเฮาก็คนติดตามบ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าแม่เฒ่าว่าอยากให้มาถ่ายเฮาก็มาถ่ายเนาะอีกแบบว่าลองเบิ่งเนาะเพราะว่ามันมีหลายเคสอยู่พี่น้องที่แบบว่า ตามหาลูกตามหาคนในครอบครัวนี่แหละเนาะก็เจอเนาะผ่านช่อง YouTube เนาะคลิปนี้เฮาก็สิมาถามแม่เฒ่า เรื่องราวเป็นจังไดแบบว่าที่ไปที่มาหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะเอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่กับไอ้แม่เฒ่าเนาะที่ว่าเฮาสิมาสัมภาษณ์แม่เฒ่าที่ว่าเราตามหาไอ้ลูกชายเราแหละพี่น้องที่แบบว่า จากบ้านไปแบบว่าหลายปีเนาะบ่ส่ง
สามสิบปีสม
โอ้สามสิบปีบ่ได้ส่งข่าวส่งข่าวมาเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยแบบว่าเราให้มาสัมภาษณ์เนาะว่าอยากตามหาไอ้ ลูกชายเราแหละเนาะเดี๋ยวเฮาถามเราเลยพี่น้องอ่าสบายดีไหมครับ
สวัสดี
อืมไอ้จังไดก็ลูกชายหา ไปประเทศไทยบ่อยู่ประเทศไทยเนาะที่จะเว้าเนาะ
ประเทศไทย
คือแบบว่าเจ้าอยากให้เฮามาสัมภาษณ์นี่คืออยากให้ อยากให้ลูกชายเห็นเนาะ
ให้ลูกชายเห็น
เออถ้าว่าเฮาลงคลิปนี้ไป ถ้าลูกชายเห็นก็อยาก
ให้ลูกมายามบ้านยามเมือง
ให้ เออ
ลูกมาเยี่ยมแม่มา
อืม
ยามแม่ยามเอื้อยยามน้องลูกหลานรออยู่
เออแต่เห็นว่าได้ยินข่าวว่าเจ้าไปเบิ่งหมอดูหมอเดาบ่เพิ่นว่าจังไดแม่เฒ่าหมอดูหมอเดา
เป็นไปเป็นว่า
เพิ่นว่ายังมีชีวิตอยู่บ่เพิ่นบอก
มี
มีแต่ว่าบ่มาบ่หรือจังได
บ่ได้มา
เออ อันนี้คือไปเบิ่งหมอดูหมอเดานี่มันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลพี่น้องเนาะก็แล้วแต่คนเชื่อแต่ว่าทางอยู่ลาวเฮาก็สิเชื่อแบบนั้นเนาะถ้าเกิดว่าคนหายคนหยังก็สิไปเบิ่งหมอดูหมอเดาเนาะว่าเออยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยัง
คือตอนนี้แม่เฒ่าเราก็อยากรู้ว่าลูกชายเรานี่อยู่จังไดกินจังไดอยู่ที่ประเทศไทยเนาะแม่เฒ่า
อยู่ในไรกินในไรแล้ว
เอ อคือตอนนี้เราอยู่ประมาณเท่าใดเนาะแม่เฒ่า
ไม่หาชิบหาชิบหกปีแล้ว
ป๊าดเป็นแม่
หาชิบหกปีนี่แล้ว
ว่าลูกชายสำนั่นพี่น้องแม่สิใกล้สิฮอดร้อยแล้วจักพี่น้อง
อืม
ว่าตัว
ให้มาแล้วไปอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นหึงแหละ
อืมมัน
แม่ก็ขึ้นฮอดขึ้นถึง
อยากให้มาแม่แม่เฒ่า
ให้มา
เฒ่าเลยเนาะย่านบ่
เออ
เฒ่าแล้ว
เห็นลูก
เฒ่าเลย
ญาติบ่เห็นลูกเห็นเต้า
เออโดยโดย
มาพอหันหน้าเห็นตาก็เอาได้ตายก็ได้
อืม
แต่ว่าสิแล้วเนาะหย
เออธรรมดาแหละ
เนาะลูกเฮ็ดจังได
บ่อันนี้เฮาบ่มาจากดีแม่
อืมอันนี้เฮาบ่มาใกล้มาทัดจักดี
จักตายจักยังก็บ่ฮู้
เออ
อืม
จักเป็นจังใดอยู่จังใดกินจังใด
จักอยู่จังไดกินจังได
อืม
น้องนุ่งก็บ่โทรถามเขาบ่ เกี่ยวหาเขาจักคนลูกหลานก็มี
ลูกหลานก็เต็มอยู่แม่
หลานก็เต็มอยู่ก็โทรหาเขาดีกว่า
ลิ้นเป็ดลิ้นลายเต็มอยู่ แต่บ่ส่งข่าวส่งข่าวมาจักเป็นจังใดเนาะ
อืม อยู่จังไดกินจังได
เออ
แม่ก็ขึ้นฮอดขึ้นถึงแล้วว่า
อยากให้มาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ให้มา
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากให้ติดต่อมาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ทันแหละ
สิบบ่สิบบ่มาเช้าบ่มาก็อยากให้ส่งข่าวส่งข่าวมาเนาะ
เออ
แบบว่า
พอให้เว้าปากนะแม่ก็เอาดอกคัน
แม่นไอ้
มาก็ได้
ลูกเจ้าซื้อหยังก็แม่เฒ่าซื้อไอ้คานเนี่ยเนาะเดี๋ยวพี่น้อง
ขานอันชื่อพ่อแม่เฮาชื่ออยู่บ้านเฮาชื่อคาน
เออซื้อคานซื้ออยู่ร้าน
อันชื่อเขาไปอยู่พุ่นเขาว่าห้องเราเตี้ย
เตี้ยบ่
อืมไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยเขาว่า
นี่พี่น้องรูปเนาะ
ไอ้เตี้ยเขาว่าอยู่บ้านเฮานี่ชื่อคานอยู่พ่ออยู่พ่อนะแม่
รูป รูป เออสื่อคานอยู่บ้านเฮาสื่อคานพี่น้องแต่ว่าไปอยู่ไทยหาเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเตี้ยเนาะแม่เฒ่า
อืม เตี้ย เออ
โดยโดยนี่พี่น้องรูปเพิ่นเนาะนี่
ขอบอกให้แน่ผู้ใดเห็นก็ได้
ชื่อ เออ ถ้าคลิปนี้เฮาลงไปแหละรบกวน เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะรบกวนแบบว่าแชร์ให้แหน่พี่น้องแบบว่าคือแบบว่าอยากให้แม่เฒ่านี่แบบ
อยากให้ลูกมา
ให้ลูกอยากให้ลูกมาแล้วก็อยากให้ลูกชายเราเห็นเนาะบางทีเว้าให้บ่ได้บังเอิญแบบว่าลูกชายทำงานอยู่แบบ หรือว่าหมู่คู่เปิดอาจจะเออ
มองได้แก้ไรก็ได้ใช่ไหม
เปิดเห็นอาจจะแบบว่าเห็นหั้นนะเราก็เลยแบบว่าอยากให้เฮามาลงลงใน YouTube ให้เนาะเพื่อว่าลูกชายเราแบบว่า สิได้มาบ้านมาส่องคิดฮอดเราคิดฮอดลูกเราพี่น้องแบบว่า คืออยู่บ้านเฮาแบบว่ามันก็อย่างน้อยมันยังมีข้าวมีหยังกินเนาะเราก็อยากให้มาอยู่บ้านอยู่หยัง ที่เฮาเว้ากันคือแบบว่าถ้าเจ็บเป็นอุ่นมากอะเราย้านบ่มีคนเบิ่งเราหรือว่าแบบมีครอบครัวอยู่ผู้บ่จักแม่เฒ่าหรือจังใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราบ่ส่งข่าวส่งหยังมาให้เดะ
จักแล้ว บ่จักแล้ว
แม่นแหละเราบ่ส่งข่าวส่งหยังมาเลย
คันว่าเอาลูกเอาเมียกะ
ให้ส่งข่าวมาแม่
เอาลูกเอาเมียมายามน้ำแม่
เออ ให้ส่งข่าวมา
คันสิมาก็ได้คันมีลูกมีเมียก็ดี
เออ
เอาลูกเอาเมียมายามน้ำ บ่มายามก็มาแต่ตัวเองก็ได้
เป็น แม่นจังใดก็อยากให้มาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออพอเห็นหน้าเห็นตาลูก
อืมเพราะว่า
อืมขึ้นเหาะ
แม่เฒ่าเราก็อายุหลายแล้ว
พ่อแม่ ง่าย
อายุหลายแล้วเนาะแบบ
เจ็ดแปดชิบเลย
ลูกชายขนาดลูกชายก็ยังห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเลยพี่น้อง <laughs> คิดเบิ่งแม่สิส่ำใดเบิ่ง
แปดชิบเลยดิ
ป้าโตเบิ่งอายุแปดสิบเลยพี่น้องแบบ ลูก
ลูกมันยังบ่มาเห็นหน้า
ลูกก็ยังบ่มาเห็นหน้าอยู่เนาะ
อืม
โอ้เราไปนี่ตั้งแต่ดนนานแล้ว
อายุสิบสามปี
ป้าโตไปกระดอกกระเดี่ยพี่น้อง
ก็มาอยู่มาหวัง เพิ่นเอาลูกเอาเมียอยู่ทางเฮาหันบ้านเฮาหันมาตะกี้
แต่ไปรอบสองนี่หายอัน
บัดไปอีกรอบสองมานี่เฮาบ่มา
หา บ่มาเลยแม่
อืม
จักเป็นจั่งใดเนาะ
จักจักเป็นจังไดอยู่จังไดจักกินจังไดอยู่จังได
ถ้า ถาม ถามผู้ใดก็ บ่เห็นนะพี่น้องแบบเออแม่เฒ่าเราเลยอยากให้เฮานี่ลง
เห็น
YouTube
จักไปอยู่นำผู้ใดจักไปอยู่ทางใด
อืม อยากรู้ไหมแม่เฒ่า
เฮ็ดงานอยู่หม่องใดแจใดแม่ก็จะคู่
อืมอยากให้อยากให้มาแล้วเป็นไปได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออให้มา
โดยโดยอยากให้มาเพราะว่า คือแบบบ้านมาอยู่บ้านเฮามันก็ มันก็มีอยู่มีกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาอยู่ที่ประเทศไทยมันก็บ่แม่นบ้านบ่แม่นเมืองเฮา
นี่แล้ว เฮาบ่มีเงินเฮาก็บ่ได้กิน
เออเขาอยู่ไทยมันเฮาบ่เฮ็ดงานหยังเฮาก็บ่ได้กินอยู่บ้านเฮายังว่ามีเอื้อยมีน้องเฮ็ดอยู่สู่กินเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เอ
มีเอื้อยมีน้องเฮ็ดสู่กินสู่หยัง
อ อืม
เขาอยู่รอคอยอ้ายลูกหลานก็ได้ลูกอยากให้มาก็บ่มาใกล้มาทัดจักเทื่อ
โดย
ให้เพิ่นมา
อืม แม่นแม่น
คันบ่อยากมากะ ขอให้เว้านำแม่
เออขอให้โทรมา
ขอให้แม่เห็นหน้า
เออ โทรมาเห็นหน้าเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออโทรมาให้เห็นหน้า
แต่ว่าเฮาเฮาก็เชื่อว่าเลายังอยู่ดอก
อืม
เออเลายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเลาอาจจะบ่บ่ติดต่อมานะ
นั่นแหละจังหวะ
หรือว่าแบบบ่มีเงินมีทองเลยบ่อยากมาใกล้บ่หรือจั่งใดอันนี้เฮาก็บ่รู้เหตุผลเนาะ
เออบ่มีเงินก็พอได้จ้างรถมาก็เอาแล้ว
เออบ่จำเป็นต้องเงินดอกแม่
เออ
นั่นแหละแบบว่า
พอได้จ้างรถมาก็เอาแหละเอา
ในคลิปนี้เฮาก็อยากฝากถึงเนาะลูกชายเรานั่นแหละพี่น้องไอ้คานเนาะ
ลืม
นี่แหละ เพื่อนใกล้กันพี่น้องก็แบบว่า คือแบบถ้าเกิดว่า
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เฮาลงไป ถ้าเกิดว่าเจ้าได้เบิ่งได้ผ่านมาเห็นเนาะคือแบบว่าแม่เจ้านี่อยากให้เจ้ามาเด้อ
อืม
เอออยากให้มาอยู่บ้านอยู่หยังเฮานี่แหละเนาะ อยู่บ้านเฮาแบบว่าอย่างน้อยก็ยังมีแม่มีเอื้อยน้อง
เบิ่งอยู่
เออลูกหลานเนาะที่อยากให้มานะแบบมาอยู่บ้านเฮามาอยู่บ้านเมืองเฮาพี่แหละ เออมื้อนี้เฮาก็มาอัดคลิปนำแม่เจ้าแหละอยากให้บางทีเว้าให้บ่ได้ยังหาแบบอยู่ดีเปิดเห็นนะยายโอ้ยแม่ตัวนี้เพราะว่า
เห็นแหละ
เออเว้าให้บ่ได้เนาะมันมีหลายเคสอยู่พี่น้องแบบว่าเออตามหาลูกไปสินะแต่ตามสื่อออนไลน์โลกออนไลน์ไปสิเด้พอมันเห็นบางทีมันก็เห็นทั่วโลกเด้แต่ว่าช่อง YouTube เฮามันก็ยังคนยังติดตามบ่หลายแต่ว่าเฮาก็แม่เฒ่าอยากมาถ่ายเนาะเฮาก็ตั้งใจมาซอยแม่เฒ่านำเนาะเราอยากเห็น
พอให้ลูกให้หลานเห็นใช่ไหม
เออ อยากเห็นลูกชายเราพี่น้องเราคิดฮอดลูกเราหลายเนาะเป็นห่วงว่าอยู่จังใดกินจังใดอยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็เลยแบบ
พ่อแม่มันได้กินอิ่มยังอิ่มอยู่ใช่ไหม
เออก็เลยว่ากินดีนอนดีนอนหลับบ่
จะกินอะไรอยู่อะไร
เออจะเป็นจังใดหั้นนะก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกนี่มาเนาะ
อืม
อ่ะสุดท้ายเลยเอาฝากถึงหยังลูกชายหาลูกชายลงคลิปนี่ลูกชายนั่งเบิ่งก็สิฮู้ยาย <laughs> เอาฝากถึงลูกชายนี่แม่เฒ่า
ฝากถึงให้โทรมาหาแม่
อืม เออฝากถึง
ให้
ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
อืม
มีความสุขความสบาย
ให้มีความสุขความเจริญเด้อให้มาเว้ามาจ้านำแม่เด้อลูกเด้อ
จังใดก็ให้มาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ได้ก็ให้มาเว้า
เออ
คันโอ้ยเป็นไดก็บ่ได้มาแล้วอีแม่ก็ขอให้บอกแม่
ขอให้ส่งข่าวมาเนาะ
ให้ส่งข่าวส่งข่าวหาแม่
พ่อแม่ดีใจนะ
โทรหาแม่พ่อแม่ดีใจ
ว่าลูกมีชีวิตอยู่
เออว่าลูกยังอยู่
เออบ่ได้ไปทางใดอยู่ประเทศไทยหั้นแหละ
ไปทางไหนอยู่ใช้ก็ให้บอกแม่
มีความสุขความสบาย
เออว่าอยู่ดีกินดีบ่
นี่อยู่สุขกายสบายใจ
เออแม่อยากฮู้เท่านั้นเลยเนาะแม่เฒ่า
เออแม่จะคู่
เออว่าเป็นจังใดอยู่จังใดหั้นนะ
อืมว่าอยู่เนี่ยไรกินเนี่ยไร
เออถ้าถ้าว่าเจ้าได้เบิ่งคลิปนี้เด้ออ้ายแบบว่าเจ้าติดถ้าจะติดต่อลูกหลานเจ้าบ่ได้ติดต่อมาทางเฮาก็ได้เนาะเพราะว่าคลิปเฮานี่ก็มีช่องทางติดต่ออยู่เจ้ามีลูกสี่คนเนาะแม่เฒ่า
อืม ชี้แหละ
สี่ลูกชายสองหญิงสองพี่น้องอยู่บ้านผู้หญิงสองอยู่อยู่ประเทศไทยสองคนเนาะ
อืม อืม เออ
ลูกคนแรกแล้วนั่นแหละที่ว่าตามหาที่ว่าอยากให้กลับมาเนาะพอไปประเทศไทยหลายปีแหละพี่น้อง
อืม อืม
เราก็เลยอยากให้มาคิดฮอดลูกอยากให้เห็นหน้าลูกเห็นหน้าหยังหั้นเด้เพราะว่าอายุก็หลายแล้วเนาะ
แปดสิบปีแล้ว
เออจนแบบว่ามีเหลนมีหลานแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
อืม คนในร้านเนี่ยเนาะเนี่ยแน่ร้านลิ้นหลอดก็เต็มกองน้อง
มามาอยู่บ้านเฮาพี่แหละ
มา
เออบ้านเฮายังมีข้าวมีน้ำกินได้เฮาบ่เฮ็ดหยังก็มีข้าวมีน้ำกินอยู่ไทยแบบว่าเฮาบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้กินได้
อืม ธรรมดาแล้วอยู่บ้านเพื่อนลังค่ะ
เออมาอ้ายมามาอยู่บ้านเฮาพี่แหละแม่เจ้าเฮาเราอยากให้เจ้ามามันอยู่บ้านยังเราคิดฮอดเนาะ
เขามีกินดินมีอยู่
บ่เห็นหน้าหลายปีแล้วเราว่าบ่ส่งข่าวส่งข่าวมาเลย
เห็นแหละ
คลิปนี้ก็เฮาก็สิจบคลิปแล้วเนาะ
อืม
ฝากพี่น้องเนาะฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะรบกวนพี่น้อง เอฟ ซี แชร์ให้แน่เนาะแบบว่าแชร์ไปหลายๆพี่น้องเพราะว่าแม่เฒ่าเราอยากเจอลูกชายเราเราคิดฮอดลูกชายเราพี่น้องเนาะรบกวนพี่น้องแชร์ให้แน่เด้อ
เห็นตาใช่ไหมหมู่
เราจะเห็นหน้าเห็นตาลูกลาวหั้นนะ คลิปนี้ก็เฮาก็สิจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดแชร์เนาะเพราะว่าคลิปนี้เฮาก็คลิปแรกที่แบบว่าตามหาแบบว่าคนที่แบบว่าติดต่อกันบ่ได้แล้วเฮาลงคลิปตามเบิ่งหาแบบว่าเห็นเนาะแม่เฒ่า
หาเห็นหน้า
เออเห็นหน้าเห็นตาก็มีบอกให้บ่ได้ แต่หลายเคสอยู่กับแบบว่า เคยเจอกันนะนะตามในไอ้ YouTube อิหยังว่าสินะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม